Hello สวัสดีครับ อยู่กับผมยามาดะคุงในรายการ Trainer Gamer วันนี้เรามาเล่นเกม I Am Playr ในแมตช์เจอกับ เอ่อ Sheffield เอฟ ซี เป็นทีมเยือนนะฮะ เราเล่นในบ้านนั่นเอง มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไอเชฟฟิลด์อยู่ที่ สิบเอ็ด เราอยู่ที่ สิบสาม คือที่กากมากอะเราต้องอย่าแพ้เรากดเข้าไปเลย ปึ๊บ อ้าว ทำไมเล่นนอกบ้านอะมันเป็นทีมเยือนไม่ใช่เหรอ ทำไมเราเล่นนอกบ้านอะให้เราเล่นเข้าไปเลย อย่าไปดู อย่าไปสนใจ มันก็เป็นการเล่นของวัยรุ่นเขา อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ อย่า ไปสนใจ ให้เราไปเล่นในแบบนี้อย่า อย่าไปสนใจ ถ้าเราจะเล่นเราจะเครียดนะ เราจะเครียดในเวลานี้ ขอเล่นหน่อยได้ไหม มาแล้ว คือไม่เข้าคือไปไหม กระซุบกันหน่อยกระซิบจะเข้าคือถูกแล้ว โอ้ย เล่นกันไปเลยครับ อย่าหืมไกลแต่เรา มันไกลยังวะ ปึ๊บอืมหลบสวย เข้าไปแล้ว เข้าได้ไงวะ งง เฮ้ยก็ดีใจสิ เออ เฮ้ย เข้าไปแล้ว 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 น่ะยังไงเราก็เข้าไปแล้ว ตามกันเป็นมือแล้ว ได้เล่นอีกแล้ว เสี่ยวยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้ไกลเกิน ปะ เอ๊เข้าอีกแล้วสองหนึ่งว้าวไอ้ฮะแมตช์นี้ทำไมมันง่าย แปลกๆ ง่ายผิดปกติ เข้าอีกแล้ว เราไม่สนนะ เราต้องการทำ Hattrick เฉยๆ อยากได้ Hattrick Hattrick เข้าใจไหม Hattrick อยากได้ Hattrick อะ เรามาฟังกัน
That is what I'm talking about, lads. Positive, gutsy, attacking, tactical football. Superb. They've got nowhere. They're running out of ideas. When we break at pace, they can't live with us. So let's keep that advantage going. But in defence, let's keep the shape. Make sure we keep talking to each other. Very good, lads. Keep it positive. Let's get it going. I don't want heroes out there. Just a positive team.
Well done, guys.
สู้เว้ย สู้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 อย่าไปกลัวมัน เฮ้ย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  ไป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  เอาละ เรากำลังรอลูกอยู่ อย่าไปสนใจ ก็ขอแค่ให้ลูกมาก็พอ ขอลูกหน่อยเถอะครับ นะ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  เฮ้ลูกมาแล้วลูกมาแล้ว เฮ้ย แต่เสียวไม่เข้าอ่ะ ทำไงดีวะ โอ้โหไกลอีกแล้วเหรอ เกิน แกจะเตะกลับมาทำมะเขืออะไรเนี่ย ปึ๊บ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  เอ้เข้าแล้วหนึ่งว้าวโอ้เป็นไปได้ไงอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เราได้แฮต เอ้ย เป็นครั้งที่สองที่เราได้ Hattrick โอ้สุดยอด แล้ว สวยงาม สามลูกแล้ว ว้าว สุดๆไปเลย ก็ แนะนำถ้าใครอยากมาเล่นก็เล่นได้ มันเป็นเกมที่ไม่ยากและก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ เข้ามาเลย ตรง Facebook พิมพ์ไปหาว่า I am Playr ก็แค่นั้นแหละ ก็จะได้เลย ได้เล่นกันแล้ว เกมที่แบบสุดๆกันไปอย่างเงี้ย มันโหดมากนะ โอ้ยชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่ง โอ้ สุดๆไปเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวยัง ยังไม่กล่าวปิดรายการ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูคลิปอะไรสักหน่อย นิดนึง เรียกน้ำย่อยก่อน สักครู่นะฮะ สักครู่ รอรอรอ เห็นไหม Hattrick ว้า สุดๆไปเลย ว้าว สุดไปเลย <laughs> เกมอัปเดต มีอัปเดตด้วย อ่ะ งั้นก็ต้องจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ